พาเต้นรำ โอปะปั๊มน้ำสาโอปะปั๊มน้ำสา ดูมา โอปะปั๊มน้ำสาเดี๋ยวเอาไปเอาไปมาสิโอเค โอปะพวนพวพว โอปะปั๊มน้ำสาปั๊บ โอปะปั๊มน้ำเดี๋ยวกัน โอปะปั๊มน้ำสาปั๊มน้ำสาปั๊มน้ำสาแล้วก็ ตึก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  แล้วก็ เด้งตึกตักตึกตักแล้วก็ติด ติดติดติด ต่อยมวยดีกว่านะมึง ต่อยมวยนี่มันสิดีกว่านะ ส่งเข้าไป เข้าไป เข้าไป เห็นเขาเต้นปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊มน้ำสาปั๊มน้ำสาปั๊บโอ้ปั๊บปั๊บปั๊มน้ำสาย้ำสาย้ำสาแล้วก็ ตึกตึกแล้วก็ ตึก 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 ฮึก โอ้ยเนาะ บ่ได้หรอกพี่น้อง มาสู้ออกกำลังกายนะ คนออกกำลังกายมันหยุด มวยไทย ก็อยู่ตรงนี้ได้อยู่เพราะว่าหัวเข่าไม่ดีเนาะถ้าเรามวยไทยมันต้องเป็นแบบนี้นะ มันต้องแบบว่าใช้หัวเข่าลงไปที่พื้น แล้วก็ ไป ไป ไปยกซ้าย ขอให้ร่ำรวยนะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองเนาะ ผลท้ายแล้วเงินทองก็ต้องมีเพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายไง ถ้ามีแต่ว่ามีแต่ความสุขคิดว่าถ้ามีแต่ความสุข เงินไม่มีความสุขจะมาได้ไง ความสุขมันคู่กับเงินด้วยเพราะปัจจัย ถ้าขาดเงินความสุขก็ร่อยหรอ ไปนิดนึงถ้ามีครอบครัวถ้ามีรายจ่ายเยอะนะ ประมาณนั้นนะความสุขกับเงินทองเงินทองมันจะมาเมื่อเราหา เอาไปลงทุนด้วยเขาว่าเงินเอาไปฝากธนาคารอย่างเดียวไม่ดีเองนะเขาว่าน่ะ เพราะอะไร เพราะเงินไม่ขยับเขยื้อนแต่ถ้าจะไปลงทุนเราไม่มีความรู้ก็ยุ่งอีกแต่ว่าการฝากเงินยังดีอยู่ มีน้อยฝากน้อยดีกว่าไม่มีฝากเลย เรื่องฝากเงินสอนใครก็สอนไม่ได้ค่ะ ลูกเราเราก็สอนไม่ได้ คนคนนั้นต้องมีวินัยในการตัวเอง เรื่องเงินอ่ะมันสอนดูโลกออนไลน์ก็ดูเขาอยู่อาปากสงองดูเบิงอยู่เขาสอนโลกเรื่องการเงินว่าเอาเงินไปลงทุนบลาบลาบลาเงินเจ็บถึงเราไม่มีที่ลงทุนเราก็ต้อง ถึงว่าเราจะลงทุนวันที่1อ่ะ16แต่เราก็ต้องมีเงินเจ็บอยู่อย่างเงี้ยเงินเจ็บสำคัญจะมี100 บาท50 บาทผลท้ายมันวันที่สิ้นปีหรือเราก็จะเห็นเราก็จะไปสนใจว่าเงินก้อนนั้นมันอยู่ตรงนั้น วินัยมันอยู่ที่ตัวเองเราจะไปสอนใครไม่ได้เรื่องการเงินน่ะ บางคนอาจจะสอนได้แล้วทำตามแต่บางคนก็แค่ฟังใช่ไหม เหมือนพ่อแม่สอนเรา บางคนสอนสอนไปเถอะ อย่างเรานี่ ครอบครัวแม่โชคนี่พ่อเซไปเซมาไม่มีเวลาสอนเราหรอก เราคิดได้เองเราแยกเองว่าไม่ดีกับดีผิดแล้วก็เลี้ยวกลับ ถูกเพราะว่ามนุษย์นะมัน เขาให้เกิดมาเพื่อเรียนรู้ผิดและถูก ถ้าผิดแล้วกลับมาได้อย่างนี้ค่ะ เหมือนเราไปติดคุกน่ะ คุกเข้าไปทำไปอะไรไปดัดนิสัยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการออกมา ยอมรับผิดในสิ่งที่เราทำแล้วก็เริ่มต้นใหม่มันไม่สาย ใช่ไหมล่ะมันเหมือนกันเช่นเดียวฉันนั้นบางคนไปติดแล้วมีวิชาอาคมกลับมาอีกนะเก่งกว่าเก่าอีกแล้วก็กลับไปติดอีกก็มีบางคนนี่ เลิกได้ทันที สมัยก่อนเนี่ยทำไมไม่โชคช่ำชองเรื่องนี้ พ่อไม่โชคสมัยก่อนแต่ก่อน ชานะมันไม่เป็นเสรีเปิดไหม แต่ก่อนพ่อเนี่ย ไม่ได้ พูดเพื่อประสบการณ์เนาะ แต่เหนือเกล้าเหนือหัวพ่อคอยเป็นที่หนึ่ง ทีนี้ แต่ความดีเขาหลายอย่างแต่หมายถึงว่า คนมาจับก็มาจับแต่เราแหละ เขาก็มีคน อันนี้หลายคนอยู่แต่ก็มาจับแต่พ่อนั่นนะเพราะว่าเขาไม่มีความว่องไว แล้วจับพ่อไปอีกแล้วจับพ่อไปแล้วนะตอนเล็กน้อยให้แล้วนะมันก็มันไม่ม่วนนะไปนะไปอยู่ที่นู่นนะ มันก็นอนลงอาจจะมีเงินก็อาจจะได้นอนใกล้พัดลมหรือไงหรือว่าแบบว่าถ้าเป็นคนดังเนี่ยอาจจะแบบว่ามีคนแบบว่าทางไหนเป็น FC ก็อาจจะเป็นได้ ม่วนซะบอกมันไม่ม่วนหรอกเพราะมันเสียเวลาในการอยู่เป็นมนุษย์เนี่ยเราอยู่ในข้างนอกมันอิสระ ถ้าคุณติดจาก20 30 ปี50 ปีไป กลับมาก็งอมแล้ว โลกเขาไปถึงไหนเราช่วงเวลานั้นมันหดหายไปที่สำคัญอย่าทำดีกว่านะถ้าทำผิดแล้วก็ยอมรับแล้วก็อยู่กับ ต่อไปอย่างนี้นะพูดให้ฟังเนาะ เข้าใจกันเนาะสวัสดีค่ะ ว่าจะมาออกกำลังกายอะไรนะ พูดเรื่องอะไรเนี่ย